สวัสดีครับแม่อาจครับ
จ้าหวัดดีจ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของแม่อาจครับ งวดของวันที่ 30 ธันวาคม 66 ครับ ก็คือได้มีโอกาสมาหาคุณแม่ครับ เพราะว่าก็นานแล้วเนาะแม่เนาะที่ไม่ได้มาทำคลิปของคุณแม่ครับ แต่ก่อนคุณแม่ก็เล่าคลิปให้อยู่ครับ เลขของคุณแม่ก็ครั้งแรกก็เข้าเนาะแม่ที่เจอกันครั้งแรก
จ้ะ
ครับ ที่มาทำคลิปของแม่แล้วก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะครับ แล้วก็ห่างหายไปครับ เพราะว่าบ้านของคุณแม่มันก็ไกล แล้วผมก็ไม่ค่อยได้มาธุระทางนี้เนาะแม่ครับ วันนี้คุณแม่โทรไปหาครับ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ฝันดีมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาฟังแนวทางความฝันของคุณแม่อาจด้วยกันเผื่อได้โชคได้ลาภ ต้อนรับปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ แม่ ช่วงที่ผมบ่ได้มาหาแม่นี่เห็นแม่บอกว่า ถือเลขดูอยู่ได้เลขมาดูอยู่เป็นบ่ครับ
ก็เข้าอยู่
ได้เข่าดูอยู่
วังหวดก่อนนั่นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างสามโต้บัดนี้หวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าอีก มันเข้ามาได้สองหวดติดกันแล้ว
สองงวดติดแล้ว
ตั้งแต่ออกพรรษามานี่
ครับครับ ในงวดนี้แม่โทรไปบอกผมแม่ว่าฝันดีแม่นบ่ครับ
ฝันดีก็เลยมั่นใจ <laughs> โทรไปบอก
อ๋อ คือ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
แม่นอยู่
คือแม่อาจเพิ่นก็มั่นใจครับ แล้วก็อยากนำเสนอให้ FC ได้เบิ่งนำกัน เพื่อมักตัวเลขของคุณแม่นำเนาะเพราะว่าเลขมันเข้ามา2งวดติดแล้วเนาะแม่
สองหวดติดล่ะ
ครับครับเพื่องวดที่3นี่ มันเข้าอีกเนาะแม่
บ่ทันหูแล้วเนาะนะ
ครับ เข้าทั้ง2ตัว3ตัวเป็นบ่แม่ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ ครับครับ ไอ้ฝันที่แม่สิเว้าสู่ FC ฟังนี่แม่ฝันได้จักมื้อแล้วครับ
ฝันอยู่ฝันว่าได้ขี่รถนี่ล่ะ
ครับครับ
รถ อยู่ในเรือนขี่ไปกองสลากเพิ่น เพิ่นพาไปกองสลากคนก็หลายหลายไปเพิ่นในความฝันนั่น บัดนี้ก็ไปนั่งแม่ก็ไปนั่งพังเอาเลขนำเขาบัดพอดีคนที่เขาจับลูกสลากน่ะเขาบอกว่า โอ้ยเลขออกแล้วรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่าออกตัวใดน่ะ ออก801เพิ่นว่าเลขรางวัลที่หนึ่งนี่ออก801เพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยถือกอยู่เด้อคนอยู่บ้านคือสิถือกหลายอยู่ก็เลยว่าน้ำความผันนั่น
ครับ
บัดนี้ก็พากันกลับมาก็ขี่รถ กลับมาบัดนี้ขี่รถคันที่ขี่ไปนี่ล่ะก็ขี่กลับมามาฮอดเรือนก็ว่ามีงานจะงานอีหยังงานคนหลายหลายเต็มอยู่
ครับ
จักว่าเฮ็ดงานอีหยังดอกบัดนี้พ่อเพิ่นในเรือนน่ะเพิ่นก็ฮ้ายว่าเทื่อนี้ เพิ่นฮ้ายเพิ่นก็ฟาดเงินใส่520 บาทเพิ่นฟาดลงแม่ก็เก็บเอาเงินนั่น
ครับ
บัดนี้คนก็เต็มอยู่นะเพิ่นก็ขับรถคันนี้หนีไปอีกบัดนี้ เพิ่นขับรถ ตกขี่ไปนี่ล่ะขับแล้วก็ขับไปขับหนีไปไสบ่ฮู้ก็แนมนำก้นเพิ่นอยู่ว่าสิไปหยังแล้วก็เลยวาจั่งซี้เพิ่นฮ้ายแรงเพิ่นก็ไปเลย เฒ่าพอในเฮือนเราบ่แนมกลับหลัง <laughs> เราเครียดแฮง
ครับครับ
เนี่ยกับเลยหูเมื่อ
อ๋อแม่ก็ฝันส่ำนี้แม่ ในรอบนี้นี่ฝันดีเด้อเนาะครับแม่ฝันแบบนี้เนาะ ฝันดีแฮงเด้เนาะ
ว่าผันดีเนาะผันมาที่มันออกผ่านๆมานั่นก็ผันได้ขี่รถคันนี้นี่ล่ะมันก็ออกนั่นเหล็กมันหลายโต้เนาะมันก็ออกบ่ทันเบิดก็บ่แน่คือว่า
ครับ ครับ
<laughs> มันก็ยังอยู่
ก็คือในรอบนี้ก็มาฝัน เห็นรถคันนี้อีกแล้ว
ก็ผันเห็นรถนี่อีกก็ขี่มันอีก
ขี่ไปกองสลาก
ขี่ไปกองสลากเลยหวด
ครับ แล้วก็ พอไปถึงกองสลาก แม่ก็ฝันเห็นโตตะคอไปนั่งอยู่ ในกองสลากในช่วงที่เขาออกเลขรางวัล
แม่น ผู้ที่เขาไอ้จับรางวัลนั่นนะเขาเฮ็ดอันนี้นั่นก็ไปเห็น
ครับ ครับ เขาบอกว่ารางวัลที่1ออกแล้ว
เพนนั้นรางวัลที่1ออกแล้วเพนนั้นออกตัวใดเลยถามเพิ่นเพิ่นก็ว่า801 โอ้ยถืออยู่เด้ออยู่เฮือนนี่มีคนถือหลายอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
801 ครับครับ ครับ พอกลับมาบ้านเท่นี่ก็เลยนั่งรถคันทะเบียนยังนะแม่
ทะเบียนรถนี่ไอ้กลับมา2957
ทะเบียนรถ 2957ครับคือตัวนี้เนาะครับรายละเอียดที่ตัวเลขที่คุณแม่ให้ผมเขียนให้ทะเบียนรถ2957ครับ
ทะเบียนรถ แม่น
เลข ที่เขาบอกในกองสลากคือ801 ครับและ
ก็เพิ่นออกบอกอันนั้น
ครับ
801
แล้วก็พ่อมาถึงบ้านเนาะพ่อก็เลยบ่รู้เขามีงานอีหยัง
เครียด เพิ่นหาย
บ่รู้เครียดอีหยังเนาะ
เพิ่นเครียดเรื่องหยังบ่ฮู้เพิ่น
ครับก็เลยเอาเงินฟาดลงต่อหน้าแม่
หายแฮง เพิ่นเอาเงินฝากให้
520 บาท
520 บาท
ครับ
แต่เพิ่นเครียดเรื่องหยังก็บ่ฮู้เพิ่นหายแฮง
ครับครับ ก็เลย แม่ว่าน่าสิเกี่ยวกับจำนวนเงินที่พ่อฟาดลงพื้นนำ
แต่ว่า ที่มันหวดที่ผ่านมาก็พันว่าได้ขี่แต่รถนี่แล้วมันก็ออกมาตลอดนะก็
ครับ งวดเมื่อกี้มันก็รถมันออก57เนาะแม่เนาะ
57
757ครับก็ออกงวดนี้มันก็เหลืออยู่2 29 งวดนี้มันก็เหลืออยู่29เนาะแม่เนาะ
29
อืมครับ ครับเดี๋ยวเด้อครับนี่ครับหลานหน่อยมาอยู่นำครับ ครับ
<laughs>
เดี๋ยวเข้าไปก่อนลูกเข้าไปก่อน ครับ กะสิเหลือตัวเลขอยู่29
แม่น
แต่ก็บ่แน่อาจมาตัวเก่าก็ได้อาจสิมา75 จังซี่ก็ได้เนาะแม่เนาะ
บ่ฮู้ สิมา97ตัวเก่าก็บ่ฮู้
ครับครับอืม
ผันหรือมันสิมา57ตัวเก่าก็บ่ฮู้เพราะว่ามันผันคือหวดเบิ่งหนึ่งนี่นะ
ครับครับ อ
หวดืเบิ่งหนึ่งก็ผันแบบนี้ล่ะแบบเดียวกันเลยผันว่าไปขี่รถไปงานจังซี่ล่ะหวดเบิ่งหนึ่ง
ม ครับ
ไปมันก็ออก57เนาะ757หวดนี้อาจสิบ่แน่สิมาตัวเก่าก็บ่
ไอ้แม่เรางานที่ว่าเพิ่นจัดงานนี่จัดอยู่หม้องไหนครับ
งานนั่นแม่ว่ามันเป็นงานคืองานแต่งนี่สุดก่อนก็ว่าไปงานแต่ง
อยู่ไสแม่
สุดก่อนก็พันว่าไปงานแต่งคนหลายหลายสุดนี่ก็ว่างานแต่งอีกคนก็หลายนะ
ครับไอ้แม่รู้บ่ว่าบ้านเลขที่เท่าใด
บ่มันสิบ่ได้เป็นบ้านคนแบบว่าจักเขาก็จัดงานหม้องใดแบบคือมันบ่มีหมู่บ้านบ่มีบ้านมีหยังนะ แบบรู้ว่าแต่ว่ามันเป็นงานซื่อๆเออ
อ๋อ ครับครับ ก็แปลว่ารายละเอียดความฝันของแม่นี่ก็สิมีอยู่ประมาณนี้
เออเพราะว่า
เนาะแม่เนาะ
มันบ่มีดอกบ้านเลขที่ เพราะว่ามันจัดงานแบบมันบ่มีเป็นว่าเป็นบ้านเป็นหยังคนนะรู้ว่าแต่ว่าเป็นงาน
ครับ อ๋อเป็นโล่งๆ เป็นคือเขาจัดอยู่กลางแจ้ง
เออเป็นงานไปเลย
ครับ แล้วพ่อนี่เครียด
เออ
บ่รู้ว่าเครียดอีหยัง
บ่รู้
เอาเงินฟาดใส่แม่คือแม่เก็บเอาแต่520บาท
เออแม่น
ครับ ก็น่าสิเกี่ยวกับตัวเลขคือสิมีอยู่เงินที่พ่อฟาดใส่แม่แล้วก็
บ่รู้
แม่ไปกองสลากได้เลขมา
อืม
แล้วก็สิมีทะเบียนรถที่ขี่ไปแล้วขี่กลับเนาะแม่เนาะก็สิมีอยู่แค่นี้
แม่น เออ
ครับ
ก็ฝากบอกผู้ชมนำแหน่ลูกสาวมันฝันแม่นเด้อมันฝันได้มีคนเอาเงินอันคนที่ตายแล้วให้มันเงิน9,000ตัวนี้ของลูกสาวเด้อ
ครับ อ๋อ 9,000กับ90
บ่รู้
อ๋อนี่ฝากไว้บ่ครับลูกสาวฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้
เอออันแต่ว่าเพิ่นผันนี่ผันแม่นๆของมันที่อีเว้าให้ฟังนั่นนะ
ครับครับ
มันหักบ่ยอมบอกถ้าเฮานี่มันมาบอกมันว่า ฝันว่า ลุงที่ตายไปแล้วนั่นเอาเงินมาให้เพิ่น
ครับ
9,000ฝากไว้ว่าซั่น
9,000
เออตัวนี้มันของลูกสาว
9,000ก็ตัด90แล้วเนาะแม่เนาะ
บ่ฮู้นำเด้อ
โอเคอันนี้ก็ฝากไว้อีกฝันหนึ่ง
เออฝากไว้นำมัน 9,000ของลูกสาว
อันนี้เป็นฝันลูกสาว คือคนตายเอาเงินมาให้
แม่น
ลุงบ่ครับ
ของคนที่ตายไปแล้วลุงเพิ่น
ครับครับโอ
จะได้จังหูพันว่าเราเอาเงินมาฝากให้แม่เพิ่นว่า9,000มัน
ครับครับก็โอเคเนาะแม่เนาะก็มีประมาณนี้ครับ
แม่น จ้ะ
ครับท่านผู้ชมครับสรุปแล้วก็คือว่าในรอบนี้ครับ งวดส่งท้ายปีเนาะครับคุณแม่อาจครับผมก็นานแล้วที่ไม่ได้เจอกันครับก็ได้มาหาคุณแม่อีกครั้งหนึ่งคุณแม่โทรไปบอกว่าฝันดีเนาะครับผมก็เลยมานำเสนอคลิปนี้เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูได้พิจารณาดูครับว่าชอบตัวเลขความฝันของคุณแม่อาจไหมครับคุณแม่อาจฝันว่าตัวเองนะครับนั่งรถทะเบียน2957ครับไปที่กองสลากครับแล้วก็ พอไปถึงเนาะครับเขาก็ทำการออกเลขรางวัลครับ แม่อาจก็เลยถามเขาว่าเลขออกอะไรมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเลขออกแล้วออก801ครับคุณแม่อาจบอกว่า คุณแม่อาจก็ถูกคนแถวบ้านก็ถูกครับ ก็เลยได้เลขมา801ครับแล้วก็นั่งรถคันเดิมครับกลับมาบ้านครับมาเจองานอะไรสักอย่างคือเป็นงานแต่งครับ แล้วก็แฟนของคุณแม่อาจไม่รู้โกรธอะไรมาครับเอาเงินมาฟาด ก็คือเอาเงินมา เขาเรียกอะไรนะแม่
ฝาดใส่
ครับ
คันเป็นไทยเขาเอิ้นหยังก็บ่รู้แต่ลาวเราคือว่าเอาเงินมาฝาดใส่เลยนะ
ครับครับ
เออ
ใส่แม่อาจเนาะ จำนวนเงิน520 บาทครับตัวเลขก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็คุณแม่อาจฝากเลขความฝันของลูกสาวไว้อีกหางหนึ่งก็คือคนตายครับลุงที่ตายไปแล้วเอาเงินมาให้ลูกสาว
เก้า
9,000 บาทครับท่านผู้ชมครับก็จะมีประมาณนี้แนวทางความฝันของคุณแม่อาจครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงรวยๆครับแล้วก็ขอบคุณแม่อาจมากๆครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับแม่ขอให้แตก3 โตเนาะแม่เนาะ
ให้มี ปีใหม่ให้มีโชคมีลาภซุคนเด้อบัดนี้ <laughs> จ้า
ครับ สาธุครับแม่